สวัสดีครับ เชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Price Action Run Trend ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการนี้นำเสนอแนวโน้มกราฟราย สี่ ชั่วโมง Gold Spot ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อนำไปใช้ในช่วงข่าวตลาดอเมริกาเปิด การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นโดยการเปิดกราฟ Gold Spot ราย สี่ ชั่วโมงขึ้นมานะครับ เราจะประเมินแท่งเทียนกันก่อนนะครับ เพื่อคาดการณ์แนวโน้มครับ แท่งเทียนล่าสุดปิดเป็น bullish นะครับ แท่งนี้ครับเป็นเขียวเต็มแท่งมีแรงซื้อขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แท่งนี้ครับ ก็มีแนวโน้มตรงนี้ก็เป็น pin bar ที่เกิดตรง trend line ด้วยนะครับ trend line ในกราฟรายวันนะครับ ถ้าใครได้ดู price อ่า X W A S Price Action ก็จะขีดเส้น trend line ตามเส้นนี้ได้นะครับ อันนี้ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปหาเป้ายืดขยายกันครับ หาเป้ายืดขยายขึ้น หายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ แดงอุ้มเขียวครับ bullish harami ปรับตัวขึ้นไปเป็นเขียวอุ้มแดง bearish harami ทุบลงมาเกิดเป็น pin bar สองตัวนี้นะครับ แล้วก็พักตัวอยู่ตรงนี้ ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็ลาก Fibo extension จาก low ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ จะได้เป้ายืดขยายขึ้นนะครับ เป้าแรก สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ซึ่งตาบันทึกเอาไว้ให้แล้วนะครับ เป้าที่สองก็ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า และเป้าที่สามก็ สามพันสามร้อยหกสิบหก อันนี้เรามาดูกราฟนะครับ ตอนนี้กราฟอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบ ก็ผ่าน สามพันสองร้อยสามสิบสี่ มาแล้วนะครับ แนวต้านสำคัญที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่จะวิ่งต่อไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า กราฟมันจะวิ่งเป็นชุดนะครับ วิ่งจาก หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามีแนวต้านรายวัน แนวต้านนี้ครับ สามพันสองร้อยหกสิบหก เป็นแนวต้าน Fibonacci Extension ของกราฟรายวันนะครับ ซึ่งต้องดูกราฟ ต้องดูรายการ X W A S Price Action ตอนเช้าด้วยนะครับ จะรู้ว่าตัวเลขนี้มายังไงนะครับ ซึ่งต้าจะไม่ย้อนนะครับ ไปย้อน ไปย้อนดูคลิปกันเอาเองนะครับ สรุปก็คือกราฟเนี่ยจะวิ่งมาชน น่าจะเจอกับ สามสอง สามพันสองร้อยหกสิบหก ก่อนครับ แล้วก็ถ้าผ่านได้ก็จะวิ่งไปที่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ครับ แล้วก็จะไปเจอแนวต้านสีม่วงนี้ครับ สามพันสามร้อยสิบหก แล้วก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดมีการวิ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ากราฟมันจะลงนะครับ มันจะลงมายังไง เราก็จะหาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดนะครับ เพื่อหา Fibonacci extension ขาลงนะครับ เป้ายืดขยายลง อันนี้ลบไปก่อนครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดนะครับ เราย้อนกลับมาครับ ใช้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเขียวอุ้มแดงนะครับ bearish harami ครับ ปรับตัวลงมาเป็นแดงอุ้มเขียว bullish harami ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพักตัวอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกทางอยู่นะครับ ลาก Fibo extension จาก high นี้ลงมา low นี้ครับ แล้วก็ไปที่จุดพักตัวตรงนี้ จะได้เป้ายืดขยายลงเป้าแรกนะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ เป้าที่สอง สามพันหนึ่งร้อยหก และเป้าที่สาม สามพันสิบหก ครับ ซึ่งตรงนี้ก็เห็นไหมครับว่าจากมันมาพักตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันลงมาปุ๊บเกิดเป็น pin bar ตรงนี้นี่ครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอดี ตรงนี้เป็นเป้ายืดขยายแรกนะครับ รับอยู่นะครับ พอรับอยู่ปั๊บก็ดีดขึ้นไปเลยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน high นี้นะครับ high ตรงนี้ก็คือเนี่ยครับ สามพันสองร้อยห้าสิบสอง ถือว่าเป็นแนวต้านย่อยอีกหนึ่งแนวนะครับ high นะครับ ตรงนี้ถือเป็น high เป็นแนวต้านย่อย ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะลงมาครับ แล้วก็มีแนวรับเป้ายืดขยาย สาม แนวตรงนี้ ซึ่งบันทึกเอาไว้ให้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นกราฟทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดกราฟ สี่ ชั่วโมงขึ้นมานะครับ เริ่มจากดูแท่งเทียนก่อนนะครับ แท่งเทียนก็ล่าสุดเป็น เป็น pin bar bullish pin bar นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นครับ อันนี้ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้คุมตลาดอยู่นะครับ bearish pin bar แท่งนี้นะครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นก่อนครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุดพักตัวจุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ แดงอุ้มเขียว bullish harami เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเหมือนคนท้องนะครับ เป็น bullish harami ปรับตัวขึ้นไปเจอ pin bar แดงแท่งนี้ แล้วก็มาพักตัวอยู่ที่ pin bar ตัวนี้นะครับ ลาก Fibo extension จาก low ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ จะได้เป้ายืดขยายขึ้นนะครับ เป้าแรก หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยเก้าจุดสามสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสองเก้า เท่ากับ ห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ ครับ อันนี้ต้าคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าที่สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ ก็เท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เป้าที่สาม ก็เท่ากับ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ คราวนี้เรามาดูกราฟว่าถ้ามันจะปรับตัวขึ้นมันจะยังไงนะครับ ตอนนี้เมื่อเช้านะครับที่มันดีดขึ้นมาเห็นไหมครับ มันไม่ผ่านตัวนี้ ไม่ผ่านตัวนี้ ไม่ผ่านทั้งคู่เลยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในกราฟ สี่ ชั่วโมง แล้วก็อันนี้เป็นเป้ารายวันนะครับ เป้ายืดขยายรายวัน ห้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ทิ้งไส้ลงมาเลยนะครับ อันนี้คือแท่งเมื่อเช้าเลยครับ แท่งตอนตีห้านะครับ แท่ง สี่ ชั่วโมงแรก ซึ่งดีดขึ้นมาก็ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านแล้วก็ทุบลงมากราฟก็พยายามดันตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่ที่แข็งครับ เป็นเป้ายืดแรกเลย อันนี้แข็งอยู่นะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับ ทั้งสองอันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ ห้าหมื่นเก้าร้อยสามสิบ กับ ห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ ก็ใกล้เคียงครับ ตรงนี้น่าจะผ่านยากครับ แล้วก็เป็น trend line ด้วยนะครับ trend line ในกราฟรายวันนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะแข็งครับ แข็งเลยล่ะครับ ไม่ ไม่ค่อนข้างนะครับ แข็งมากครับตรงนี้ ต้องใช้ข่าวหนุนนะครับสำหรับ trend line ตรงนี้ ต่อไปเราไปหาเป้ายืดขยายลงกันเลยนะครับ เผื่อในเผื่อข่าวทุบกราฟลงมานะครับ เป้ายืดขยายลงหายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดนะครับ ตรงนี้ก็เอา ก็ใช้ high high นี้เลยนะครับ หาเป้ายืดขยายลงครับ หาจากสัญญาณแท่งเทียนกับตัวของกราฟจำนวน สาม จุดนะครับ high นี้ครับ low นี้แล้วก็จุด retracement ตรงนี้นะครับ high นี้ก็เป็น bearish pin bar นะครับ ปรับตัวทุบลงมาเกิดเป็น bullish pin bar หนึ่งแท่ง แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปพักอยู่ตรงนี้ก็เป็น bearish pin bar นะครับ อันนี้เอาสั้นๆนะครับสำหรับทองคำแท่งครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงไป low แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ จุดนี้นะครับ ได้เป้ายืดขยายลง ก็คำนวณนะครับ เป้าแรกที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งศูนย์หกสองสองเจ็ดจุดศูนย์สี่ คูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสองเก้า เท่ากับ ห้าหมื่นสองร้อยหกสิบ ครับ เป้าแรก เป้าที่สองคือ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกแปด คูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสองเก้า เท่ากับ สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ และเป้าที่สามก็คืออันนี้ครับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ ครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้ามีการทุบลงมา และตรงนี้ถ้าเกิดกราฟลงมานะครับ จะมีแนวรับของกราฟรายวันนะครับ เป็นเป้ายืดขยายลง ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วนี้เป็นแนว Fibonacci Retracement ด้วยนะครับ สำหรับกราฟทองคำแท่งครับคลิปนี้ทำขึ้นด้วยความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันความรู้กราฟให้กับทุกคน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบและอยากสนับสนุนในสิ่งที่เราทำนี้โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ